ถ้าผู้หญิงที่รักสวยงามอย่างเราเนี่ยจะสามารถดูได้ทันทีเลยว่าเมื่อกี้ฉันดูเป็นยังไงบ้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดจริงๆแต่ว่าทราบไหมคะว่ากล้องถ่ายรูปไม่ใช่ของใหม่ไม่ได้เพิ่งจะมีมาไม่กี่สิบปีแต่มันนานมากกว่านั้นมากค่ะ
ครับอย่างที่ทุกท่านทราบดีครับว่าเมื่อก่อนเรานิยมใช้กล้องโพลารอยด์ในการถ่ายรูปกันขอมาถ่ายรูปคู่หน่อยนะจ๊ะ ครับ ไม่ต้องตกใจไปคนส่วนใหญ่ที่อายุเกิน 20 ต่างทราบดีว่ารูปถ่ายโพลารอยด์นั้นต้องใช้เวลารอสักพักหนึ่งจึงจะเกิดภาพขึ้นมานะครับถ้าอย่างนั้นเราจะวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็จุดกำเนิดของรูปถ่ายโพลารอยด์นั้นมาได้ยังไงกันในช่วงปลายยุค 30 ครับลูกสาววัย 3 ขวบของนักฟิสิกส์ชาวบอสตันชื่อเอวิดเฮอร์เบิร์ตแลนด์ครับได้บอกพ่อของเธอว่ารูปถ่ายของเธอที่พ่อใช้กล้องปกติธรรมดาถ่ายนั้นไม่สามารถมองเห็นภาพได้เลยในทันทีด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นรูปโพลารอยด์ขึ้นมาครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายที่การถ่ายภาพแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วในปัจจุบันนี้นะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะแล้วครับคุณเอริชมันครับผมเขินนะครับ รูปโพลารอยด์นั้นมีข้อดีเหนือกว่ารูปถ่ายจากกล้องธรรมดาทั่วไปข้อหนึ่งครับตรงที่ว่าเราสามารถเซ็นชื่อลงไปได้ในทันทีเลยจะได้ลายเซ็นผมไหมนี่ผมแจกครับ
เออค่ะเอาสิคะ
นอกจากนี้จะเอามาใช้เป็นที่รองแก้วก็ยังได้เห็นไหมครับนี่หรือจะเอามาใช้เป็นที่บังตาเวลาจะถูกแอบถ่ายรูปแบบผมก็ยังได้ครับนี่
อันนี้ค่ะ
สุดท้ายครับ เรายังสามารถเอารูปโพลารอยด์มาใส่ในเตาไมโครเวฟเพื่อสังเกตผลที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นง่ายๆกับรูปถ่ายสีจากกล้องดีมีคุณภาพแน่นอนครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่รูปเอาไว้ทางด้านในนะครับเอาละ นี่นะครับ <coughs> เตาไมโครเวฟเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราต้องช่วยกันหาคำตอบแล้วล่ะครับคุณอริชมัน
ที่คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากอีกเกี่ยวกับคำถามข้อนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับรูปถ่ายโพลารอยด์เมื่อนำไปใส่ในเตาไมโครเวฟ 20 วินาที ข้อ 1 ไหม้ ข้อ 2 เปลี่ยนสีกลายเป็นขาวดำหรือข้อ 3 หดตัวอย่างรวดเร็วจนเหลือขนาดประมาณเท่ากับสแตมป์นะคะ
ครับจะกลายเป็นรูปขาวดำหรือไม่มาดูกันเลยเอาละปิดเตาตั้งเวลา 20 วินาที กดปุ่มทำงานได้ดูนะครับโอ้รูปเริ่มไหม้แล้วโอ้โหนี่ไงเห็นกันหรือเปล่าครับดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดประกายไฟเกิดควันครับ รูปไหม้ครับ ครับและผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วรูปยังคงมีขนาดเท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวดำหรือว่าแค่เป็นสีดำอย่างเดียวครับอันเกิดจากการไหม้และเกิดประกายไฟมันจะสร้างความตื่นเต้นให้เราได้เลยนะครับผมคงต้องเปิดเตาครับเพื่อระบายควันออกไปสักหน่อยนะครับโอ้โหควันเพียบเลยและคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งครับรูปจะไหม้ครับ ตัวการหลักที่ทำให้รูปไหม้ได้นั่นคือสารประกอบพวกเงินทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นฟลูออรีนโบรมีนคลอรีนหรือว่าไอโอดีนครับอย่าไปจำสลับกับหนังรีเมคที่ได้รางวัลตุ๊กตาทองในปี 1976 ของจูดิธซิลเวอร์เรื่องคุณลืมหนังฟิล์มสีไปแล้วช่างเถอะครับเอาไม่ว่ายังไงก็ตามยังเกี่ยวกับเงินอยู่ดีครับเมื่อโลหะได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากครับมันจะดูดซับรังสีไมโครเวฟและก็ทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนจนเกิดการลุกไหม้ตามมาจบการอธิบายเรื่องรังสีเท่านี้เพราะผมอยากทราบครับใครได้คะแนนไปบ้างคุณเอริช